ผมอาจารย์ประเสริฐนะครับ อันนี้ก็มาดูนะครับ นี่คือ volt meter นะครับ ธรรมดาธรรมดา คราวนี้ผมต้องการให้ volt meter ตัวนี้สามารถเตือนแบตได้ด้วยว่าแบตหมดนะครับ เราต้องการตรวจสอบแบตแบตเลยนะครับ ว่าแบตหมดแล้วให้มันร้องเลยร้องเตือนเลยว่าแบตหมดนะครับ ปกติแล้วซื้อมิเตอร์จากผมไปจะมีแบบนี้สามเส้นหรือสองเส้นนะครับ ให้ถอดออกเลยครับ ถอดออกโป๊ะแบบนี้นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนี่คือแผงที่ ผมใช้ตรวจจับแบตนะครับ ตัวนี้แผงเนี่ยผมทำขายต่างหากนะครับ ใช้ได้กับมอใช้ได้กับมิเตอร์ของผมนะครับ นะเรียกว่าเกือบทุกรุ่นเลยแล้วกันนะฮะที่เป็นรุ่นแพง ง่ายๆครับ มาถึงก็เสียบเลยครับ มันจะเสียบได้เลยนะ มันจะมีเขี้ยวอยู่เสียบเลยครับ ตัวนี้จะเป็นตัวพ่วงเข้าไปด้วยนะครับ เรียบร้อยแล้วเสียบแล้วง่ายมากเลย พอเสียบเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ ก็จะมีสายอยู่สองเส้น นะครับ มันมาจากตัวนี้ สายนี้เราไม่ต้องใช้แล้วนะครับ ไม่ต้องใช้แล้วเราใช้สายนี้นะครับ สายเนี้ยสายจากไอตัวตัวตัวจับแบตนะครับ ตัวจับแบตอ่อนของผมตัวนี้สามารถเลือกได้นะครับ จาก jumper ว่าจะเลือกที่ เตือนที่ สิบสองจุดสี่ โวลต์ เตือนที่ สิบเอ็ด โวลต์ เตือนที่อะไรประมาณเนี้ยนะ สิบสาม โวลต์ได้หมดนะครับ อยู่ที่เราเราเลือกนะครับ จะมี jumper ตัวหนึ่งเป็นตัวเลือกนะเสียบเข้าไป ปกติจะ default ไว้ที่ สิบสองจุดสี่ โวลต์ ก็ถือว่าควรจะต้องชาร์จแล้วนะครับ อ่าโอเคครับ แล้วก็ลองทดสอบดูนะครับ ตอนแรกผมจะทดสอบโดยการ ที่ สิบแปดจุดสี่ นะ ที่ที่โวลต์สูงก่อน อ่ะนะครับ อันนี้ สิบแปดจุดห้า โวลต์นะครับ ก็ไม่มีการร้องถูกไหมครับ ตอนนี้ผมจะให้มันเหลือ แค่ สิบสองจุดสี่ นะ มันจะร้องแล้ว นี่ร้องเลย ดังมาก นะครับ จะมีลำโพงตรงนี้ร้องนะครับ นะ สิบสองจุดสี่ ก็คือร้องเลย ถ้าคุณต้องการที่โวลต์อื่นคุณก็มาตั้งนะครับ ถ้ามันต่ำกว่า สิบสองจุดสอง สิบสองจุดห้า เนี่ยมันจะร้องนะ อันกลางนะครับ ส่วนอันอื่นเดี๋ยวก็ไปลองไปสับดูนะครับ คือดึงตรงนี้ออก ดึงตัวนี้ออกนะครับ แล้วก็จ้ำเข้าไปแค่นั้นเองนะครับ นะจะมีสามช่องให้เลือก เตือนที่ระดับโวลต์เท่าไหร่ แต่ผมแนะนำนะครับ สิบสองจุดสี่ เป็นระดับโวลต์ที่ควรจะต้องเตือนแล้วนะ เริ่มต่ำแล้ว คุณชาร์จได้แล้วนะครับ ร้องเตือนดังมากนะครับ อ่ะมาดูใหม่ ผมลองใส่ สิบแปดจุดห้า ไม่มีปัญหานะครับ เพราะ สิบแปดจุดห้า นี่มันทำงานได้อยู่แล้วนะ ก็คือมันเกินนะครับ เราตั้งไว้ที่ สิบสองจุดสี่ สิบสอง สิบสองจุดสี่ นะครับ เพราะฉะนั้นมันจะร้องที่ สิบสองจุดสี่ นะครับ เพราะฉะนั้นเราสามารถใช้ได้นะครับ แต่มีข้อจำกัดครับ คืออันนี้ต้องใช้ห้ามเกิน สามสิบ โวลต์เท่านั้นนะครับ ถึงแม้มิเตอร์ตัวนี้จะรองรับไว้ที่ สองร้อย โวลต์นะ ถึงได้ สองร้อย โวลต์เลยนะตัวนี้นะครับ แต่ นะครับ ถ้าใส่ชุดเตือนแบตของผมไปหมายความว่าเราใช้ในระบบรถยนต์ รถที่ไม่ค่อยสตาร์ทนะ อันนั้นแหละอย่าใช้เกิน สามสิบ โวลต์ คือใช้ในรถยนต์เท่านั้นนะครับ ใช้ในรถยนต์เท่านั้น ไปใช้กับระบบโซลาร์เซลล์ไม่ได้นะครับ แต่ถ้าเป็นโซลาร์เซลล์ที่เป็นแบบ สิบสอง โวลต์ ไม่ใช่ ยี่สิบสี่ โวลต์ ก็ไม่มีปัญหาใช้ได้นะครับ แต่ถ้า ยี่สิบสี่ เวลาแรงดันสูงๆเนี่ยมันจะขึ้นมาประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ โวลต์เลย ใช้ไม่ได้ ใช้ได้เฉพาะโซลาร์เซลล์ที่เป็นระบบ สิบสอง โวลต์นะครับ มีสัญญาณออกมา ร้องว่าต่ำกว่าโวลต์ที่เรากำหนดไว้ มี output ด้วยนะครับ ตรงนี้คุณจะต่อ output ตรงนี้ขาตรงนี้นะครับ ไปต่อเข้ารีเลย์ให้มันดัง หรือว่าให้มันตัดเติดอะไรก็แล้วแต่นะตัดไฟนะสมมติว่าไฟอ่อนมากๆเนี่ยมันควรต้องตัดละนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวโซลาร์เซลล์จะมีปัญหา มันโดนดึงกระแสไปเยอะนะประมาณนั้นนะครับอ่ะทดสอบอีกทีหนึ่งลองดูนะครับ สิบสองจุดสี่ ร้อง ปีดเห็นไหมครับ ใครสนใจก็ซื้อผมได้ไปต่อกับต่อกับมิเตอร์ผมนะครับ เจ้าอื่นผมไม่รับประกันนะครับใช้เฉพาะมิเตอร์ผมเท่านั้น ต่อกับมิเตอร์ผมเท่านั้นนะครับ ผมให้สิทธิ์เฉพาะคนลูกค้านะที่ซื้อผมไป ผมมีรายการบิลทุกคนนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ